ร้านอาหารเจระหว่างทางครับ ด้านนู้นไปน้ำตกไซโยก ด้านนู้นไปสังขละบุรีครับ This is on the way on
แล้วก็
that way to สังขละบุรี and this way to ไซโยก waterfall เป็นอาหารเจครับ Vetgetarian food อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่ขนมอะไรนะ
ขนมขาหมูค่ะ
เอานี่แล้วก็
แล้วเต้าหู้สั่งไปแล้ว
เต้าหู้ เอาโอเคพี่เอาไอ้นี่พี่ยังไม่สั่งใช่ไหมขาหมู
ยัง
นี่ด้วย
เช้าก็สั่งสิ
ครับ อันนี้อะไรพี่ผัดหน่อไม้
แกงหน่อไม้ดองค่ะ
หน่อไม้ดองนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรอะครับพี่
แกงเปิด
แกงเปิด นี่กำลังทำอะไรเนาะด้านนี้
ต้มจับฉ่ายกับแกงส้ม
โอเคไปรอที่โต๊ะ เขาน่าจะเรียกตือคาโคนะบ้านผมเรียกตือคาโค
น่าตือโคอีกอันที่อูสั่งอ่ะเนี่ยเต้าหู้ธรรมดา
เนาะ
แต่ว่าพี่อันนี้พี่แพ้ถั่วลิสงพี่เลยบอกเขาบอกไม่ต้องใส่ถั่วลิสง ถ้าเราเอาถั่วลิสงอูก็ขอให้ถ้วยหนึ่งใส่ถั่วบางทาง
ไม่เป็นไร เผ็ดดีใส่พริก
เออนั่นแหละหมูมันอยู่ตรงกลางนะ
ขนมเรียกเต้าหู้ทอด
อืม แต่เต้าหู้เขาอร่อยนะ
ครับ
เนี่ยคือคาโคเนี่ย
อร่อยป่ะนี่แกงเปิด
จับชาย
ยังจะผ่าน
เอาสองแท่งพอ
แกงนี่อีกถ้วยไหม
อร่อยอ่ะพี่เขาเรียกแกงอะไร
ไม่รู้ แกงหน่อไม้
หน่อไม้
หรือเอาแกงส้ม
แกงหน่อไม้
ร้านอร่อยอย่างนี้มันเปิดในป่าวะ
แกงหน่อไม้อีกถ้วยได้ไหมครับ แกงหน่อไม้อีกถ้วยหนึ่ง ระหว่างที่จะทานกันตรงเนี้ย
ร้านในป่า
อร่อยนะมาเปิดอะไรอยู่ในป่ามั้ง
ก็ขายหน้าบ้านเลย
มองบ้านเขาอยู่นี่
ไม่เสียค่าที่ใช่
อร่อยหรือเปล่า
มันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมตักให้เลยนะน่ากิน
ครับครับ มันกินแกงส้ม
อืมอย่างส้ม
อืม
อันไหนอร่อยสุดพี่ชอบอันไหนมากสุด
ชอบไหมข้าวหลามเหรอ
เออว่ะแกงส้มก็อร่อย
งั้นเดี๋ยว ขอแกงส้มใหม่ถ้วยครับแกงส้มยังไม่หมดนะ อุดหนุนกัน
ข้าวเพิ่มไหมพี่
เอาดิ
พี่เอาอ่ะ แบ่งผมไปก่อนไปผมไม่กิน
ไม่เอา
ไม่กินเยอะ
ทำไมอ่ะ
ผมไปหาอะไรกินอยู่การ เอาไปหมดเลย
กับการก็นู่นน่ะเย็น
ครับพี่ ขอบคุณครับ
เพราะเย็นพี่ไม่กินข้าวแล้วไง มึงกินข้าวกินเนี่ยสองมื้อ ครับ เอาไว้ก็ได้เอาถ้วยนั้นไว้เนี่ย
อาการแพ้ถั่วนี่พี่แพ้ยังไงเป็นตุ่มขึ้นไหม
อืม
อืม
ถั่วต้มไม่แพ้ถ้าถั่วคั่วแพ้ถั่วทอดก็ไม่แพ้
อืม อืม
เออถ้าเอาถั่วทอดมาตำไม่แพ้ถ้าคั่วแพ้พริกเนี่ย พริกขี้หนูคั่วพริกคั่วแพ้ พริกขี้หนูปกติเอามาผัดเอามาแกงมา ก็แพ้
แล้วคั่วแล้วมาต้ม
คั่วแล้วมาต้ม
พริกแห้ง
อันนั้นไม่รู้
เอ้ยน้ำพริก
ไม่น่านะ
ไม่น่าแพ้
อืม ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสารอะไรที่ทำปฏิกิริยากันระหว่างที่มันโดนความร้อนวิทยาการเหมือนกับคั่วหรือเปล่านะ
ครับ
งั้นถั่วต้มไม่แพ้คุณเห็นป่ะพี่จะกินอยู่อะ
ไอ้ถั่วให้ไอ้ที่คุณบังมาขายอะ
เอออย่างนั้นไม่แพ้ถั่วทอดก็ไม่แพ้นะ แปลกไหม
มันขายเลย
มีข้าว เนี่ยต่างจังหวัดก็กับข้าวพัน
กับข้าว
มีครบอ่ะเดินไปดูดิ ปูปลามีหมดอ่ะ ในถังแข็ง เนื้อหมู
เออดีเว้ย อันนี้รถขายอะไรอ่ะพี่
กับข้าวครับ
เหรอไหนพี่ดูหน่อยมีอะไรขายมั่ง
อันนี้หมู
อ๋อมีไก่
มีไก่มีหมู
ของสด แล้วเนี่ย
อันนี้ปลา
ปลาอ๋อ
กุ้ง
พริกเนี่ย
เยี่ยม
พริกฟ้าแดงไม่ต้องเยอะนะหน่อย
มีพริก
พริกฟ้าแดงอ่ะ
นี่อะไรหน่อไม้เหรอขิง
อืม
กุนเชียง โอ้ยขายกันอย่างนี้เลยเนาะมีแคบหมูด้วย This is the car that sell is like seasoning around Kanchanaburi อันนี้ชั่งน้ำหนักกันตรงนี้
เอา
โลหนึ่งพอไหม
พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดเลยดิ อืม
อ๋อพี่ก็ซื้อจากพี่คนนี้แหละใช่ไหมทำกับข้าว
ใช่ซื้อผักจ้ะ
อร่อยอร่อยอร่อย เพราะมีโหระพาไม่ใช่
ใบกะเพรา
กะเพราอ่ะ
กะเพราแดง
กะเพราแดงมันหอมเนาะ
กะเพราแดงจะหอม
ครับกะเพราแดงมันจะหอมกะเพรา
อืม